เมื่อมีชีวิตดังบททดสอบ เราต่างเรียนรู้ในเหตุผลที่เปี่ยมด้วยความหมาย เมื่อโลกใบนี้มีเพียงให้เราผ่านพ้นไป การมีชีวิตบนทางศรัทธา ต่างต้องค้นหา
ตอนอายุ สิบสองถึงสิบสาม ปีค่ะ ก็มีประสบการณ์ได้ไปที่ดูไบนะคะครั้งนั้นแหละค่ะทำให้เรารู้จักฮิญาบเป็นครั้งแรก
ทำความ เข้าใจ
แล้วก็เริ่มคลุมมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ เริ่มมาจากความชอบก่อนค่ะ หลังจากกล่าวชะฮาดะห์เรียบร้อยแล้วก็คลุมผมมาเลยตลอดระยะเวลาที่เข้ารับอิสลามมา สี่ ปีค่ะ
จริงๆซาเชื่อว่าหลายคนผู้หญิงมุสลิมหลายท่านนะคะ ก็คลุมผมแบบนี้เหมือนกันแต่ว่ามันแค่ไม่มีตรงนี้เฉยๆถ้ามีมันจะสวยมากเลย
การคลุมฮิญาบครั้งแรกเนี่ยใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง <laughs> ก่อนที่จะไปมหาลัยแต่รู้สึกว่ามีความสุข แล้วก็รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากกว่าปกติด้วยซ้ำไปค่ะว่าเวลาคนอื่นเห็นเราอะทั้งๆที่เขาไม่เคยเห็นเราคลุมผมมาก่อน ซึ่งเพื่อนเคยดึงผ้าคลุมผมเราต่อหน้าคนหลายๆคน มึงคลุมผมอย่างนี้ใช่ไหมกูขอให้อัลเลาะห์ลงโทษมึง เขาขอให้อัลเลาะห์ลงโทษเราทั้งๆที่เราเป็นมุสลิม แต่เขาไม่ใช่มุสลิม สิ่งที่เขาพูดทำให้เราแบบอายมาก ก็มีครั้งหนึ่งตอนที่เพื่อนดึงผ้าคลุมผมในห้องในห้องเรียนนะคะ เป็นแบบเพื่อนผู้ชายนะคะ ก็รู้สึกโมโหมากก็ ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าตัวเองทำอะไรแต่ลุกขึ้นไปต่อยเขาไปเลยเนี่ยค่ะ ก็หลังจากมีบททดสอบมากมายนะคะ ก็จะมีเพื่อนหรือว่ารุ่นน้องที่เป็นมุสลิมด้วยกัน การคลุมผมของเรานี่แหละค่ะทำให้เขารู้ว่าเราเป็นมุสลิมนะ ร้านอาหารตรงไหน เขาก็จะพาเราไป ห้องละหมาดอยู่ตรงไหน เขาก็จะพาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือสิ่งที่ดี แล้วก็เป็นมิตรภาพที่ดีมาก จากนั้นจากความชอบมันเริ่มมา มัน มันพัฒนาเป็นความรักอะค่ะ เพราะว่า เพราะว่าฮิญาบมันไม่ใช่แค่ผ้าผืนหนึ่ง แต่มันเป็น สิ่งที่อัลเลาะห์เอา ปกป้องผู้หญิงที่อ่อนแอ เพราะว่าอัลเลาะห์รู้ว่า อะไรที่เหมาะสำหรับผู้หญิงมากที่สุดค่ะ
ฉันนั้นไม่รู้เส้นทางที่เดินเป็นเช่นไร แต่ที่ฉันรู้คือการต่อสู้และมุ่งไป ฉันจะไม่ท้อเพราะมีอิสลามในหัวใจ เส้นทางสดใสนั้นคืออิสลามที่ยิ่งใหญ่โอ้โห โอ้ โอ้
ถ้าสมมติว่าคุณเป็นมุสลิมตั้งแต่กำเนิด คุณยังไม่พร้อม คุณลองกลับไปคนดูคนที่ ไม่ได้มีความพร้อมมาก คุณจะแล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่อัลเลาะห์ให้เนี่ย มันง่ายมากสำหรับที่ สำหรับการที่คุณจะเตาบัตตน ถ้าถ้าสมมติว่า คุณกลับมาคุมผม อาหารฮาลาลที่มีอยู่ในสังคมของคุณมันพร้อมมาก แต่สำหรับคนที่เป็นมุสลิมใหม่เนี่ยมันยากมากในการแสวงหาสิ่งต่างๆ เพราะว่าในสังคมนั้นน่ะอาหารฮาลาลหายากมาก ชุดหายากมาก เสียงอาซานก็ไม่ได้ยิน แต่สำหรับคนที่เป็นมุสลิมตั้งแต่กำเนิดคุณอยู่ในสังคมที่เป็นมุสลิม มันง่ายมากในการที่ที่คุณจะทำอะไรเพื่อเพื่ออัลลอฮ์
เมื่อมีชีวิตดังบททดสอบ เราต่างเรียนรู้ในเหตุผลที่เปี่ยมด้วยความหมาย เมื่อโลกใบนี้มีเพียงให้เราผ่านพ้นไป การมีชีวิตบนทางศรัทธา ต่างต้องค้นหาทำความเข้าใจ เมื่อโลกใบนี้เพียงบททดสอบ เรามีชีวิตเพียงบททดสอบ